ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เส้นทางดวงของคนมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินชีวิตชื่อเสียงโอกาสความสำเร็จความรักสมบูรณ์แบบมากๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับวันนี้ดวงชาววันอาทิตย์มีการเริ่มต้นที่น่าจับตามองที่ดีมีแนวโน้มที่จะมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาจิตใจเป็นส่วนสำคัญที่จะส่งให้ได้รับสิ่งที่ดีนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับโอกาสของการเริ่มต้นมีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านที่รอคอยงานรอคอยเงินรอคอยความรักนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานประจำการสอบเพื่อที่จะเข้าทำงานการสัมภาษณ์งานการสมัครงานมีผลเป็นที่น่าพอใจนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานหรือว่าคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่ดีในการที่จะสานต่อสร้างโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาพัฒนาการที่ดีต่อไปรวมทั้งคนที่ทำงานส่วนตัวก็จะเริ่มมีงานเข้ามานะครับรับงานได้ซื้อขายทำสัญญาโน่นนี่นั่นเข้ามาดีขึ้นการเงินก็จะดีตามมาด้วยรายรับเริ่มชัดเจนขึ้นได้เงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้โอกาสของความรักก็จะตามมานะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นไพ่ นักบวชฤาษีนะครับเป็นแสงสว่างของชีวิตนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับถ้าเผื่อว่าท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความมืดมัวมองหาทางไม่เจอนะครับขอให้ใจเย็นๆนะครับท่านจะพบแสงสว่างที่นำทางท่านไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นมีโอกาสดีขึ้นผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีบารมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ชาววันอาทิตย์ได้พบแสงสว่างที่ดีขึ้นเดินหน้าต่อไปแล้วจะพบกับความมั่นคงนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น สิบ ดาบนะครับสิบดาบคือสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ยังต้องระวังดูแลสุขภาพไว้ก่อนนะครับมากน้อยอย่างไรก็ฝากไว้ก่อนดูแลสุขภาพไม่เจ็บไข้ไม่ป่วยดีที่สุดนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับมีบรรยากาศดีมีส่วนที่เติมเต็มเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณค่าเรื่องมูลค่าเรื่องโชคลาภเรื่องโอกาสดีๆนะครับจะเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงของการเริ่มต้นที่ดีที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับใครที่รอคอยงานจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานใครที่รอคอยเงินนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาอานิสงส์คุณงามความดีจะส่งให้ชาววันอาทิตย์ได้พบกับความมั่นคงต่อไปผ่านพ้นอุปสรรคได้แต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องฝากไว้ว่าควรระวังเรื่องของสุขภาพนะครับมีบรรยากาศดีๆนะครับโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเส้นทางดวงชาววันจันทร์วันนี้นะครับมีดวงอาทิตย์มีดวงตะวัน ส่องแสงเข้ามาผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาและพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองมากๆด้วยนะครับรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเดอะซันนะครับพี่น้องซันคือดวงตะวันเจิดจ้าขึ้นมาส่องพ้นปัญหาได้นะครับมองเห็นโอกาสมองเห็นทางแก้ไขปัญหาได้พลิกวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงเป็นโอกาสใหม่ๆที่ท่านสามารถจะเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงได้นะครับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากงานไม่ก้าวหน้าขาดแคลนปัญหาต่างๆทั้งหลายทั้งปวงทับถมเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้วันนี้นะครับมองใหม่คิดใหม่แล้วท่านจะพบเส้นทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับงานดีขึ้นการเงินดีมากๆชื่อเสียงบารมีตามเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเก้าถ้วยการติดต่อการสื่อสารกิจกรรมมากขึ้นนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสังสรรค์อะไรทั้งหลายทั้งปวงหรือไม่ก็อาจจะเป็นการติดต่องานกิจกรรมนู่นนี่นั่นเข้ามาตลอดจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังนะครับความสำเร็จก็มีมากแต่ว่าข้อผิดพลาดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อว่าเราไม่รอบคอบนะครับก็ฝากคู่กันไปนะครับมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสดีในการเริ่มต้นสำหรับคนที่รอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของโอกาสที่จะได้เงินเข้ามารวมทั้งโอกาสดีๆของความรักด้วยนะครับมีการเริ่มต้นที่ดีที่น่าพอใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับอ้าวสู้เดินหน้าต่อไปแล้วเริ่มต้นสานต่อแล้วมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นแฮงแมนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองด้วยนะครับจับตามองมากๆไว้ว่าชีวิตของท่านจะพลิกพลิกจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะครับก็ขอให้เป็นการพลิกจากจุดที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีดวงของคนที่จะประสบความสำเร็จความมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่การงานการเงินในเรื่องของความรักนะครับจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับแต่ไหนก็ตามนะครับชีวิตวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วพอสมควรทีเดียวนะครับดำเนินชีวิตด้วยใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพื่อที่จะรอโอกาสและก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยความรอบคอบพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเส้นทางดวงชาววันอังคารนะครับดวงวันนี้นะครับต้องบอกคำเดียวว่าดีเด่นมั่นคงรุ่งเรืองมากๆพลิกชีวิตได้ดีมากๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีอำนาจวาสนามีบารมีมีความสำเร็จสูงส่งมากๆมีชื่อเสียงเกียรติยศพลิกวิกฤตได้มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในการอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักพี่น้องชาววัน อังคารนะครับมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่จริงใจคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณหรือไม่หลายๆคนก็อาจจะกำลังมีความรักที่ดีที่สมหวังอยู่กับคนต่างชาติในช่วงนี้นะครับชีวิตดีมากนะครับดวงจักรพรรดิมาแล้วนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น ราชินีเหรียญนะครับเรื่องของความร่ำรวยมาพร้อมเลยนะครับสมบูรณ์แบบทรัพย์สินรายได้การเงินการทองชื่อเสียงบารมีทุกอย่างก็มาพร้อมสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้ก็มั่นคงมีความรักที่ดีมีทรัพย์สินมีรายได้ได้ดูแลรับผิดชอบการเงินที่มากขึ้นรวมทั้งการค้าขายมีความพร้อมสมบูรณ์แบบนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น Judgment Judgment ก็ถึงวันเวลาที่สิ้นสุดการรอคอยนะครับวันนี้คือสมหวังมีข่าวดีๆมีพรวิเศษให้ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลผลบุญต่างๆส่งมาเต็มที่ให้ชาววันอังคารได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องของความรักรวมทั้งการดูแลสุขภาพจะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะครับวันนี้ได้รับพรวิเศษนะครับอธิษฐานขอได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับอ่ะดูแล้วขนลุกนะครับดวงใหญ่ขนาดนี้มาแบบนี้โชคลาภมหาศาลโอกาสของความมั่นคงร่ำรวยมาแล้วนะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับก็ขอให้เป็นจริงนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะประสบความสำเร็จชื่อเสียงโด่งดังเกียรติยศบารมีพร้อมนะครับหน้าที่การงานรับผิดชอบต่างๆได้ดีมากพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้รับความสำเร็จการเงินก็จะดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆมีขั้นที่จะยกระดับตัวเองได้ดีมากๆความรักสมหวังลงตัวดีมากรวมทั้งมีอานิสงส์คุณงามความดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนที่คอยเกื้อหนุนให้ชาววันอังคารได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและนอกจากนี้ยังมีโชคใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ชาววันพุธยังต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับการตัดสินใจที่ดีการดูแลตรงนั้นตรงนี้ต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถที่พอเพียงนะครับเพื่อที่ท่านจะให้พบกับความสำเร็จและผ่านพ้นอุปสรรคได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดดาบเรื่องของอุปสรรคเรื่องของสิ่งที่ควรระมัดระวังนะครับพี่น้องชาววันพุธครับอาจจะเจอปัญหาที่เกิดมาจากคนคนที่เข้ามาสร้างอุปสรรคสร้างความเสียหายตรงนั้นตรงนี้เกียรติยศชื่อเสียงเครดิตต่างๆด้วยอะไรด้วยก็จะส่งผลให้ท่านได้รับความกระทบกระเทือนพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสองเหรียญการบริหารการจัดการเงินนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับรายรับเข้ามาบางทีอาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพุธต้องระวังนะครับบริหารการเงินให้ดีด้วยความระวังด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งดาบเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับอำนาจบารมีตัวเองมีพร้อมนะครับก็ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีเพื่อที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงบรรลุเป้าหมายนะครับผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็พบที่ โอกาสดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นห้าถ้วยห้าถ้วยเรื่องของปัญหาภายในใจนะครับสิ่งที่เราคอยสิ่งที่เราต้องการอาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับใจของท่านขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับความสามารถในการที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับบางทีเสียใจมากก็เป็นทุกข์มากถ้าเข้าใจแล้วโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นก็มีความเป็นไปได้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ใช้สติปัญญาด้วยความระมัดระวังนะครับวันนี้สิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของคนที่จะมาสร้างปัญหาอุปสรรคให้นะครับการเงินวันนี้วางแผนงานดีๆแก้ค่าใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับวันนี้การตัดสินใจอย่างไรก็ต้องใช้เหตุผลรวมทั้งปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสแก้ไขได้สะสางได้ขอให้จิตใจต้องนิ่งจิตใจต้องมั่นคงนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงคนวันพฤหัสบดีดีขึ้นนะครับทรัพย์สินรายได้โอกาสต่างๆเริ่มหมุนเข้ามานะครับคนที่รอคอยโอกาสโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ดีมากนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสตาร์นะครับสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มคลี่คลายเริ่มได้รับการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานของการเงินเรื่องของความรักนะครับถ้าคนที่เจอปัญหาอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้วันนี้ดีขึ้นนะครับแก้ไขปัญหาได้แล้วก็พบการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชาถ้วยนะครับวันนี้มีการสร้างบรรยากาศที่ดีๆสร้างแรงจูงใจสร้างกำลังใจโดยเฉพาะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นแปดไม้เท้านะครับโอกาสดีในการที่จะขยายงานสร้างงานใหม่ๆหรือไม่ก็ทำงานเดิมให้ดีขึ้นแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาพลิกวิกฤตได้เปลี่ยนแปลงโอกาสได้มีโอกาสที่จะได้บรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะมีการปรับปรุงที่อยู่อาศัยบ้านเรือนให้ดูดีสวยงามมีคุณค่ามากขึ้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีได้ที่ดินได้ที่สวยๆเข้ามาสักแปลงก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นชาริออตดวงดีนะครับมีโชคลาภมีความเข้มแข็งของชีวิตมีโอกาสที่จะได้ รับความสำเร็จจากผลงานที่ลงมือทำอยู่ก่อนหน้านี้หรือไม่ก็ทำในวันนี้มีความสำเร็จนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้มาซึ่งบรรดาอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินหรือไม่ก็มีการปรับปรุงเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านเรือนให้ดูดีสวยงามขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งมีโชคลาภมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับดวงชาววันศุกร์วันนี้แรงนะครับแรงทุกด้านนะครับแรงทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตด้านหน้าที่การงานด้านของการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็อุปสรรคด้วยนะครับซึ่งท่านจะผ่านพ้นไปได้ต้องสติปัญญาต้องนิ่งต้องพร้อมนะครับและโอกาสต่างๆก็จะตามมานะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสเตรงความเข้มแข็งมาก่อนนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้สติปัญญาความรู้ประสบการณ์ชีวิตจะเป็นกุญแจหรือว่า keyword สำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้พบกับสิ่งที่ดีขึ้นการแก้ไขปัญหาการสร้างงานการปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้จะดีขึ้นนะครับด้วยความรู้ที่มีอยู่นะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันศุกร์โดดเด่นขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานใหม่ๆการแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็รับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำได้ดีมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น The Fool นะครับ The Fool ก็เป็นบรรยากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงได้หลายด้านนะครับงานวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานนะครับโดยเฉพาะงานที่เป็นงานฟรีแลนซ์งานที่รับจ็อบการซื้อขายการปิดงานตรงนั้นตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับหรือไม่ก็ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจถนัดชอบในการที่จะทำงานที่มันจบเป็นงานงานไปด้วยนะครับหรือไม่ท่านก็มีแผนงานยังอยู่ในช่วงของการพักผ่อนหย่อนใจการเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้เส้นทางความรักยังไม่ลงตัวนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเดทนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพการเปลี่ยนแปลงการย้ายที่อยู่ที่ทำงานการเทียบพลากจากตรงนั้นตรงนี้การที่เราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเกี่ยวกับสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ชาววันศุกร์ควรระวังนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นสิบเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภนะครับถึงดวงจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันอย่างไรก็ตามวันนี้โอกาสของการเงินดีมากการค้าขายการทำธุรกิจการเจรจาเกี่ยวกับการเงินจะได้รับความสำเร็จมีความสมหวังรวมทั้งมีแผนงานดีๆรองรับแล้วก็จะร่ำรวยได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องทำงานด้วยความรอบคอบมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงให้ดีขึ้นนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้รายรับดีแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะนะครับสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ควรระวังแต่อย่างไรก็ตามนะครับโชคลาภเริ่มหมุนเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับได้มาแล้ววางแผนจัดการบริหารด้วยความรอบคอบแล้วท่านก็จะมีโอกาสรวยได้นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเส้นทางดวงชาววันเสาร์วันนี้ยังรวยนะครับยังดียังมั่นคงยังเติบโตต่อไปนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหามีอุปสรรคยังมีโอกาสแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีนะครับยังมีความมั่นคงอยู่นะครับวงจรดวงแนวทางชีวิตยังดีนะครับมีโอกาสที่จะได้พบกับความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานเรื่องของการเงินดีมากรับเงินเยอะๆยังมีโอกาสเสมอนะครับรวมทั้งโอกาสของความรักด้วยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเส้นทางดวงยังมีความร่ำรวยอยู่นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น แปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือโอกาสนะครับสำหรับท่านที่บอกว่ายังเจออุปสรรคอยู่ยังเจอปัญหาอยู่ยังเจออะไรที่มันแย่ๆอยู่นะครับท่านมีโอกาสในการที่จะแก้ไขส่วนนั้นและก็ก้าวไปสู่ส่วนที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานจะดีขึ้นการเงินจะดีขึ้นความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขนะครับนี่ยังเป็นโอกาสดีนะครับไม่ได้ผิดพลาดนะครับท่านยังเดินหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นคนที่เจออุปสรรคคนที่เจอปัญหาอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับก็เป็นหกถ้วยเช่นเดียวกันนะครับยังมีโอกาสเสมอนะครับบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาดล้มเหลวมาก่อนหน้านี้วันนี้นะครับยังสามารถเอามาทบทวนใหม่แก้ไขได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็จะดีขึ้นงานจะหมุนเข้ามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเงินก็จะได้เข้ามานะครับใครที่รอคอยเงินอยู่จะได้เงินรวมทั้งคนที่ไม่คิดว่าจะได้เงินบางส่วนบางจำนวนที่คิดว่าสูญเสียไปแล้วมีโอกาสที่จะได้กลับนะครับคือเงินบางส่วนที่มันไม่อยู่ในแผนงานเลยนะครับแต่จู่ๆก็จะได้กลับเข้ามาความรักเริ่มดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักที่อายุห่างกันพอสมควรด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น อัศวินถ้วยนะครับใจเย็นๆนะครับโชคลาภโอกาสต่างๆยังมีนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่ารอคอยจังหวะที่ดีๆแล้วท่านจะได้รับความสมหวังนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเส้นทางดวงของคนมีโอกาสได้รับความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความร่ำรวยเต็มที่นะครับมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวงให้กลับมาดีได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับรวมทั้งการดูแลสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางเรื่องบางอย่างอาจจะต้องรอคอยนิดๆนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดนะครับมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับมีความร่ำรวยมีความมั่นคงสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับสวัสดีครับ